โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เยอะเนอะนี่ วันนี้ สุขสันต์วันวาเลนไทน์คุณลุงกับคุณป้าหรือยังไม่ใช่ดิอาม่ากับอากง
จุนตากับจุนยาย
หนูจะเอาอะไรหนูจะเอาความรักอะไรจากอาม่าอากง
หนูไม่เอาอะไร
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
ใช่ไหมเนี่ย
กอด ไปกอดอาม่าอากงหน่อยสิ
หนูไม่เอาอะไรหนูเอาตังก็พอ
เอาก่อนชื่นใจ
ลุงมันมีของแบบ ของอะไรหรือเปล่าอ่ะเวลาวันวาเลนไทน์เขาให้อะไรกันอ่ะ
ยังไม่รู้เลยดิ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรอะ
หมูตะเบา หมูตะเบา542
เดี๋ยวไทยเขากินนี่กันได้เมา
เมาแล้วไปไหน
แล้วก็ไป
ขอบคุณน้ำเดี๋ยวหนูเอาไปกินให้เมาเลย
โอ้ยน้องยังเด็ก
ไปมอมด้วย
มาเลยไปยุ่งกับ
คุณยายล่ะของคุณยาย
ติดเหล้าเมายา
ขอจุนยายด้วย542 542
เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนนี่พอมอมเสร็จแล้วก็พาไปห้องเลย มีข้าว
ขอบคุณน้ำขอบคุณน้ำหนูรักจุนยายมากกว่า
เอาคืนได้ไหมเอาคืนก็ได้ไหนๆก็ไม่รักแล้วเอาคืน
อ๋อฮะ
ไหนไม่รักแล้วเอาคืนก็ได้อะ
โดดโดด
กอดก่อน
คุณยายส่งมา
ไหนลงมา ส่งยังไงเนี่ยป๊าป๊า
ไอ้วากูได้รูปที่จะขึ้นสภานะ
รูปอะไรอ่ะ
หลานรักโนหนึ่งใน FiveM
ใช่หรอ
ใช่
ไหนมา
แบบ
กูส่งรูปไปให้
จุนตาด้วยอ่ะ
กูส่งรูปไปให้ทั้งมันทั้งมึงดูแล้วไอ้วา
จริงเหรอ
จริง
แบบ
กอดตรงกลางเลยอ่ะมาดิ ลุมกอด
มา
โอเค
ดูรูปแป๊บหนึ่ง
ไงรูปนี้
ไหนอ่ะรูปอะไรนะลุง
ลุงส่งไปให้แล้ว
ส่งไหนไหนดอน
เอาไปหาเอาเองเอาแค่นั้น
ไหนอ่ะลุง
รักไหมน่ารักไหม
อ่ะ
หลานรักโนหนึ่งใน FiveM
ป้าอยากดูปะ
เดี๋ยวมีรูปอีกมีรูปอีกมีรูปตอนยิ้มด้วยนะ มีคนส่งมาให้ตอนยิ้มด้วย
ลุงส่งมาให้ในไหนอ่ะ
ไอ้มันช่างหาแคป
ส่ง
มันจะติดไปจนตายนะลูก
ลุง
ฮะ
ไม่เอา อายค่ะ
ไม่ปากมันเลอะอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็เหมือนนี่
ปากมันเปิดอย่างข้างนอกเลยอ่ะ
ก็เหมือนนี่
เหมือนกันแก
เหมือนเป๊ะ
หลาน จะไปดูไหมเนี่ยบอสจะพักหรือเปล่าพักไปเลยก็ได้นะ
ไม่ดูอะไรแล้วเฮ้ยเกลอัปเดตนะล่าสุดคือ
อะไรอ่ะ
NTR ตีกับแก๊งนาคอส
แล้วเป็นยังไงบ้างนะ
ยังไม่ได้เริ่มตีตอนนี้แหละเองไปตามดูสิเพราะว่าได้ข่าวว่าอะไรนะไอ้ลูกกระตาดำของเองก็อยู่นั่นนี่
อ๋อไม่ลูกกระตาดำแล้ว
เป็นสีอะไร
แต่หนูก็ทำอะไรไม่ได้ดูดีอะได้แต่มอง
โทรไป say hello บอกจุ๊บจุ๊บรับรองแม่งสู้ตาย
ไม่เอาอ่ะม้าไม่ให้คุยแล้ว
แล้วคุยกับใครตอนนี้
คุยกับทุกคนใครคุยด้วยก็คุย
เฮ้อ friendly อย่างนั้นแหละดีแล้วลูก ไป
<laughs>
เอาอะไรอ่ะ มึงกดอะไรอ่ะอีโบ
ไม่แฟนหนูส่งมั้ง ส่งแชร์
หลานมึงมีทางเดินของมึงลุงก็มีทางเดินของลุง
ไหนดูมาของขวัญวาเลนไทน์หมูล่ะ
ของขวัญวาเลนไทน์เหรอ
ใช่
โอ้
ราชาปองพันลูกอะไรอย่างเงี้ย
เกินไป
นะ พันลูกเอง
ใช่พันลูกเอง
พันลูกเอง
คือน้ำลายเลยพี่กู
เอาจริงเหรอ
มัด
เอาจริงเหรอ
จริง
โอ้โห แม่งไอสัตว์เดี๋ยวพอ ให้แม่งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวไอตัวหัวแดงรู้งอนกูอีก จะเอาอีกสรุปกูเสีย 2,000
รู้กันแค่2 คน ไม่บอกใครชัวร์
มันตั้งมาตรฐานสูงเลยตัวเนี้ยเอาพันลูกเรือพันลูกนะ
063
ไปเถอะไปดูเขา
พร้อม
นรกจริง
ๆนี่กันปะ
ครับ
โชคดีบอส
ลุงก็เติมดิแล้วลุงก็เอามาแจก
ไปจัดการเอง
เฮ้ยลุงเอาจริงเหรอ
ลุงให้หนูจริงเหรอ
เอ้า สรุปนี่ขอเล่นๆใช่ไหม เอ้า เงียบใส่กูอีก เอาสรุปยังไงเอา
สงสารลุงอ่ะที่พูด
ฮัลโหล
อ๋อ
เอาเลือก
แล้วแต่ลุงเลยนะ
เหรอเอาเลข
พร้อมเพย์063584
แป๊บอ๋อเจอ รีบเลยนะมึง แล้วไงต่อ
7154
จริงเปล่าวะไม่กล้าเอาได้จริงวะเนี่ย เฮ้ย
เอาไปแค่นี้พอ
ให้ลุง
แค่นี้พอ เกรงใจข้าวกูบ้างเลย
จริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่เกรงใจข้าวกูเลย
ขอบคุณน้ำขอบคุณน้ำ
ไปรีบไปซื้อได้แล้วเกล
ซื้ออะไรอ่ะ
เกลเอ้า
เอาค่อยซื้อต่อตอนนี้มันซื้อยังไม่ได้
โอเคตามนั้น
มันซื้อได้แต่โดนตะวันไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ลองไปถามเขาดูแล้วกัน
แล้วลุงไม่ซื้อเหรอ ลุงให้5,000
ลุงเอาไปก็ลุงก็เล่นไม่ได้
ลุงให้5,000ตังค์อ่ะ
ฮะ ลุงมันเตือไหมอ่ะ
ไม่รู้
ลุงรู้จักแพนกวินไหม
โทนี่ไง
ไม่ใช่หนูมีเพื่อนใหม่เป็นแพนกวิน
อะไรวะน่ะ
จริง เพื่อนหนูแดงเป็นแพนกวิน ไม่รับด้วยสงสัยไม่ดู หนูจะไปไหนต่อ
ไปพักแล้ว
ลุงเขาเพิ่งตีกันเหรอกับนาคอสอ่ะ
ถูกต้อง
แล้วลุงได้ข่าวมาบ้านหรือเปล่าว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ
มีใครตามดูคู่นี่ไหม NTR กับนาคอสอ่ะ อ๋อ โอเคโอเค นาคอสซ่อน NTR เพิ่งเซต
นาคอสซ่อน
อย่าลืมเตือนนาคอสด้วยนะบอกว่าให้เขาทวิตด้วยนะให้เขาทวิตบอกว่าอยู่นะ ทวิต5คนขึ้นไปนะ